กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับในเกม Kill It with Fire Ignition รู้สึกว่าเป็นเกมที่เราต้องฆ่าแมงมุมที่อยู่ในสถานที่ต่างๆที่เราต้องไปนะครับอืมอันนี้ก็มีภารกิจ Equipment ห้า อย่าง Objective ห้า อย่าง แบต แบตอะไร แบคทีเรียเหรอ แบตเตอรี่ โอ้โห อ่านผิด โอ้โห สายตาขยะสุดๆ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน บ้านของเรานั่นเองหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้อืมวัดคนข้างหน้าเหรอ ส่วนเจ้านี่อะไรเนี่ย มากอดกันกลางร่มกลางสายฝน น่ารำคาญจริงๆหืมกด E เพื่อ pick up อ่าอ่าหยิบหยิบแจกันแล้วไงต่อ อ่าอ่ะ อ่ะ โอ้โหโอ้โหฆ่ามันยังไงเนี่ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยมันไปแล้วคุณผู้ชม ไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว โอ้ย เฮ้ย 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 ไปไหนแล้ว เฮ้ย ตาย ตาย แกต้องตาย นี่ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ตาย เฮ้ย ตาย ตาย ตายสิวะ โอ้โห ไอ้แจกันโง่เออเออเออ yes yes ตายซะจะโง่เว้ย บังอาจมาบุกรุกถิ่นฐานของบ้านฉันเหรอ เฮ้ย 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 อะไร เฮ้ย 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 นั่นไง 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไม่เปิดตู้เหรอ โอ้ my god เร็ว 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 เร็วเฮ้ยเฮ้ย เสียงอยู่ เสียงอยู่ด้านซ้ายกูเนี่ยอ๋ออยู่ข้างหลัง นี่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  ไปไหนแล้ว เฮ้ย ฮัลโหล ไปไหน ไปไหนละ คุณผู้ชม มันไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง ตาย เฮ้ย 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 ตายว้ายทำไมยืนทำไมไม่ไง หุยหุยหุย what โดนแล้วนะ อ่ะอ่ะ ตั้งได้ไง ไปไหนวะ วิว กูเล่นเกมอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เราต้องหยิบนี่ก่อน ไฟ spider มันเออมันเช็คไงอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนได้ยินคุณผู้ชม นี่วิ่งไม่ได้เหรอ ฮะ แต่มันไม่ตายอ่ะเมื่อเมื่อกี้นั่นไง ไม่ไงเจ้าโง่เอ้ย ไปไหนแล้ว โอ้โห กี่ตัวเนี่ย โอ้โห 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 โอ้ my god โอ้ my god ไปไหนแล้ว โอ้โห นี่ไง นี่ไงเออสองตัวแล้ว สองตัวแล้ว แต่มันไม่ตาย โอ้โห มันเร็วขึ้น โอ้โอ้บ้านกู ไปไหนแล้วไปไหน ไปไปไหนไปไหนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ นี่นี่แมงมุมหรือมดเนี่ยโอ้โห เยอะเยอะไปไหนไปไหนไปไหนแล้วโอ้โห หุยหุยหุยเฮ้ยมันจุกมันจุกมันจุก มันจุก แจกกันแล้วกันฮะ โหดแค่ไหนกันเชียวฮะ เฮ้ย เสียงมันอยู่แถวนี้ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะนี่ไงคุณผู้ชมเจอมาแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรทำอะไรแตกหนึ่งแตกหนึ่งหุยหุยนั่นนั่นนั่นคุณผู้ชมไม่ไง นี่ไงไปไหนแล้วไปไหนแล้วฮัลโหล ไม่รู้ซะแล้วว่าไผ่ไผ่ เฮ้ยตีได้ด้วยเหรอ โอ้โห โอ้ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย หืม แตกไปแล้วกี่ตัวครับคุณผู้ชมสามตัวใช่ไหม หืม เราต้องหาอาวุธเพิ่มอะไรอะ <laughs> ชูริเกน ดาวกระจายเหรอ ดาวกระจายทำอะไรได้ นี่ นี่ไง อุ้ยอุ้ยเก็บมาใช้ได้ใหม่ reusable อ่ะ อ่า เดี๋ยวนะตรวจตรวจหา ตืด ตืด ตืดตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง เสียงมันอยู่แถวนี้ หรือเปล่า หรือเปล่าคุณผู้ชม อยู่ไหนของมันวะ โอ้แล้วห้องห้องเละเลยเฮ้ยนั่นไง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 ไปไหนไปเอาอื้อหืออุ้ยมีเวลาคว้างเลยเหรอ ไม่ไม่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืมอืมเป็นไงโดนดาวกระจายไป เอาละโอเค บอกเลยว่า easy มากๆไอ้พวกแมงมุมสกปรกโสโครก ทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่เฮ้ย หน่อยแน่หน่อยแน่อ้าว ไม่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดเออ เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อไม่โดนเลยอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god เอาคืนมา ไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตีเลยตีลงตีฟาดฟาด ฟาดเฮ้ยต้องฟาดต้องให้ฟาดต้องให้ฟาด เฮ้ยโอ้โหผมมันจุกมันจุกแมงมุมอะไรนี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บดาวกระจายก่อน นี่ไง นี่ไง ยังมีตัว ยังมีอีกตัวเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล เก่งแค่ไหนกันเชียววะฮะ โอ้ my god โอ้ โอเค บอกเลยมึงตาย ตายแน่นอน บอกเลย ไม่เหลือ แกจะไม่เหลือแม้แต่ซากเจ้าพวกแมงมุมสกปรกโสโครก นี่ไง โอ้โหตัวไม่ตัวไม่ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ฮะ ตาย เออ ไม่กอดทำไมห้องมืด โอเค ไหนยังมีอีกไหม ออกมา ออกมาให้หมด เฮ้ย มีไหมเดี๋ยวดูสิ เฮ้ย มีเจ้าพวกแมลง แมลงแหละ แมงมุมสกปรกโสโครกจะไหมนะ ฮิ มันอยู่ไหนกันนะ มาสิ ฉันมีอาวุธ ฉันมีพลัง แต่พวกแกมันโนเผา ตายซะเจ้าโง่เอ้ย ไปไหนแล้ว <laughs> ว้าวไอ้พวกแมลงเออแมงมุมโง่เอ้ย กลับตัวแล้วคุณผู้ชม มันยังอยู่ไหนอีกนะ คุณผู้ชมคิดว่ามันอยู่ไหน ตรงนี้ไม่มีเนาะ แปลว่ามันน่าจะอยู่ข้างนอกแล้วคุณผู้ชม ตรงนี้น่าจะไม่มีละ โอเค ปิด มีมีตรงไหนไปได้อีก ฮะ มีตรงไหนอีก หลังทีวีมีไหม ไม่มี อ่า มันควรจะอยู่ตรงไหนวะ ฮะ มันตรวจยังไงอะมันได้ยินแถวนี้นะคุณผู้ชม แต่มันอยู่ไหนไม่รู้ มันอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะเจ้าแมงมุม เผาก่อนเลย ไม่มีใช่ไหม เผา ไม่มี อ่า อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เอาโดนเหรอ <laughs> เอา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 ตาย ตายซะเจ้าโง่ <laughs> ว้าว easy สุดๆ โอเค ทางออกเหรอ ว้าว ง่ายเวอร์ เจ้าแมงมุมโง่เอ้ย โอ้ใช้เวลา แปดนาที ยี่สิบแปด วิ โอ้แต่แบตเตอรี่ฟาวคือไม่เจอเลยเหรอ Grade available อัปเกรดอะไร มีอะไรให้อัปเกรด อันนี้คืออะไรอะ protein shake อันนี้อะไรเนี่ย โคโรเซน โซ bullet คืออะไรงะแต่เราใช้ไม่ได้สักอันหนึ่ง โอ้ my god อ่า ไม่อย่างชอบเลยกับของอันเนี้ย อือ เอาเป็นว่าเราจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้กันก่อนดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมฝากกด subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า